สวัสดีครับ ผมหมอเจมส์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แน่แล้ว ก็ผมกำลังจะไปต่างประเทศนั่นเองนะครับ ก็รอบนี้ผมไปไหนใครอยากรู้บ้างเอ่ย ผมกำลังจะไปที่ประเทศโปรตุเกสอีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้เนี่ย เป็นการไปเรียน EAO นะครับ EAO คือคอร์สที่ผมกำลังเรียนอยู่ที่ยุโรปนะครับ แน่นอนผมเป็นหมอรากเทียมใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังเรียนที่ยุโรปอยู่นะครับ ซึ่งก็เรียนกับคอร์ส EAO นะครับ EAO ย่อมาจาก European Association for Osseointegration นะครับ ซึ่งก็เป็นองค์กรที่ทำรากเทียมที่เป็นองค์กรเกี่ยวกับรากเทียม รากฟันเทียมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนั่นเองนะครับ โดยที่ครั้งนี้นะครับ ผมไปที่ประเทศโปรตุเกสก็ไป เรียน เกี่ยวกับเรื่องของรากเทียมใน ส่วนของครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่ 6 นะครับ ซึ่ง คอร์สเนี้ยมันกินระยะเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมัน 3 ปีนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันติดนะครับโควิดนั่นเองนะฮะ2 ปีนะครับ เต็มๆเลยที่ผมไม่ได้ไปเรียนที่ ยุโรปนะครับ ก็ต้องพักไป 2 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมใกล้จะจบแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 ทั้งหมดเรียนทั้งหมด 6 ครั้งนะฮะ โดยที่ปีหนึ่งเนี่ยเรียน 2 ครั้ง แต่ว่าพอมีโควิดเนี่ยเขาก็เลยอัดเลยนะครับ ก่อนโควิดเนี่ยผมเรียนไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่ประเทศสวีเดนนะครับ พอหลังโควิดมานะครับ ปีที่แล้วก็เลยเรียนอัดเลยนะครับ เรียนทั้งหมด 2 ปีเนี่ยเรียนไป 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ที่จะจบแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็เป็นการเรียนที่ยาวนานมากๆนะฮะประมาณ 5 ปีได้นะฮะ กว่าจะเรียนคอร์สนี้จบนะครับ ซึ่งเป็นคอร์สที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับรากเทียมเนี่ยในระดับอินเตอร์นะครับ national หรือนานาชาตินั่นเอง เพราะว่า professor ที่สอนผมเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็น professor ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ ผมก็เคยดูเคยอ่านแล้วก็เคยติดตามพวกงานวิจัยต่างๆนะครับ ที่อาจารย์ต่างๆสอนมานะครับ นี่นะเอง ผมจะต้องไป สายการบินอะไรเนี่ย หาก่อนนะฮะอ๋ออยู่นี่ครับ ผมต้องไปสายการบินนี้ แน่เดส นี่เห็นไหมอ่ะ นี่ครับ สีส้มๆนี่ฮะ สีส้มๆนะ อ๋อ รอบนี้ผมไปลุฟฮันซ่านั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็คอินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ นี่ผมก็อยู่หน้า gate แล้วนะครับ นี่คนเยอะเลยนะฮะ ก็ ผมก็จะบินไปที่ยุโรปนะครับ ก็รอบนี้ไปเรียน EAO รอบสุดท้ายครั้งที่ 6 แล้วนะครับ หลังจากที่เรียนมานานมากนะครับ 5 ปีนะครับ กว่าจะจบนะก็ติดโควิดไป 2 ปีนะครับ เริ่มเรียน 2019 ปีนี้ 2023 นะครับ ก็ประมาณ 4 เกือบ 5 ปีแล้วนะครับ ที่เรียน EAO มานะฮะ เป็นคอร์ส ที่ยาวนานมากเลยนะครับ จริงๆต้องเรียน 3 ปีจบนะครับ ก็วันนี้ผมจะบินไปที่เมืองอะไรนะครับ ให้ทาย ก็เฉลยเลยว่าไปที่โปรตุเกสนะครับ โปรตุเกสนั่นเอง เมืองลิสบอน เมืองหลวงของเขานะครับ ก็ได้ไปมหาวิทยาลัย ลิสบอนนะครับ ก็ไปเรียนกับ อาจารย์ แล้วก็ ตอนนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นบอร์ดนะครับของ EAO ด้วยนะ ซึ่ง นี่นะครับ flight ทีนี้ ก่อนที่ผมจะบินไปที่ลิสบอนก็ต้องไปต่อเครื่องนะครับ มันไม่มีเครื่องที่บินตรงจากประเทศไทยไปที่โปรตุเกสนะครับ เพราะมันไกลมาก นี่ผมจะไปต่อเครื่องที่เยอรมันนะฮะ ก็ไปต่อที่เมืองมิวนิกนะครับ มิวนิกนั่นเอง แล้วก็ใช้เวลาบินประมาณสัก จำไม่ได้ <laughs> น่าจะประมาณสัก 10 กว่า ชั่วโมงนะฮะ
And next we start boarding with passengers in group 3, group 3 for premium economy.
ก็ เดี๋ยว ผม ขอตัวไปเช็คอินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
Thank you. ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่มีบัตรโดยสารในกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่
ไปเจอกันนะครับอีกทีหนึ่งที่
3 สำหรับผู้โดยสารชั้น Premium Economy ขึ้นเครื่องครับ
มิวนิกกันนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วิ่งมาที่ gate 40 นะครับ G40 บอกว่า ต่อเครื่องเกือบไม่ทันนะ เนื่องจากเวลา ที่ลงเครื่องนะครับ มาถึง
Dies ist der letzte Aufruf für Ihren Lufthansa Star Alliance
gate ที่ transit นะครับ มีเวลา แค่ 40 นาที แต่ว่า
Flug LH
ตม. คือ
2412 nach Stockholm.
เหนื่อยมาก ตม.ช้า มากนะ
Wir bitten nun alle Gäste, sich umgehend zu Gate G82 zu begeben.
ตรวจละเอียดมาก เดี๋ยวผมจะไปนี่ครับ
Wir müssen Ihren Flug in Kürze schließen.
ลิสบอน นะครับ
Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
ก็เดี๋ยวขอไปขึ้นเครื่องกันนะครับ เหนื่อยมากเลย สู้ๆเจอกันที่
This is the last call for your Lufthansa Star Alliance flight.
โปรตุเกส ลิสบอนนะครับ สวัสดีครับ ผมก็ถึงลิสบอนเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ในแท็กซี่นะครับ ก็กำลังจะไปที่โรงแรม แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้เรียนนะครับ เรียนพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ผมก็จะไปลองดูว่าเราผมจะไปที่ไหนดีนะครับ เพราะยังไม่มีแผนเลยนะครับ ผมมาถึงก่อน 1 วันนะครับ คิดว่าน่าจะไป ในเมืองนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนนะฮะ แล้วก็แผนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะครับ เกือบเกือบ 10 โมงแล้วนะครับ ที่ประเทศโปรตุเกสเมืองลิสบอนนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมจะต้องไปเรียน วันนี้ผมก็มาก่อน 1 วันนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดี เดี๋ยวขอถึงที่พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปไหนดีนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ผมหมอเจมส์นะครับ ก็เข้าไปที่พักแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าลอง search ดูว่าจะไปที่ไหนในลิสบอนโปรตุเกสดีนะครับ ก็เลยลองตัดสินใจดูว่าจะไปที่คลินิกแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับการทำรากเทียมนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่ผมอยากจะมานะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปไหม มันก็คือเจ้าคลินิกที่ชื่อมาโลคลินิกนะครับ แต่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมจะไปนะครับ ซึ่งมาโลคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกทำฟันที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็แบบมีชื่อเสียงมากๆนะครับ โดยที่มาโลคลินิกเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ผมอยากจะมานะครับ ในประเทศโปรตุเกสลิสบอนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนไปที่มาโลคลินิกกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันไปกันยังไงนะไปลองดูนะครับ ครับ และผมก็กำลังจะเดินไปที่คลินิกมาโลนะครับ หรือมาโลคลินิกของ <coughs> ดรเปาโลมาโลนะครับ ซึ่งดรเปาโลมาโลเนี่ยเขามีประวัติก็คือ เขาเป็นคนที่ทำรากเทียมแบบอ่อนๆนะครับ อย่างเป็นทางการคนแรกของโลกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาโลเนี่ยก็เป็นคุณหมอที่อยู่ที่โปรตุเกสนะครับ แล้วก็เป็นคุณหมอที่เก่งมากเลยนะฮะก็ทำรากเทียมมาเยอะนะครับ แต่ทีนี้ความคิดของเขาเนี่ยคือการทำรากเทียมที่เป็นแบบ All on 4 ซึ่งเขาได้มีการทำงานนะครับกับทางรากเทียมที่ชื่อ Nobel Biocare นะครับ ซึ่งเป็นรากเทียมที่เก่าแก่มากๆ เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับของโลกนะครับ ก็เลยคิดค้นกันขึ้นมาเป็นคำว่า All on 4 ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า All on 4 เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นคำเขาเรียกว่าคำเฉพาะนะฮะ จริงๆแล้วมันมีคำเฉพาะของเขานะฮะ คือห้ามลอกเลียนแบบนะครับ All on 4 แต่ตอนเนี้ย All on 4 นะครับ มันน่าจะหลุด patent ไปแล้วนะฮะ ก็คิดว่าเรียกว่า All on 4 อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็จะมี All on 4 All on 5 All on 6 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันคือการทำสะพานฟันนะครับ โดยที่หลักการคือมีการฝัง รากเทียมเนี่ย น้อยๆนะครับ 4 ตัวเท่านั้น แต่ว่า ทำรากเทียม ทำฟันขึ้นมาเนี่ย ทั้งขากรรไกรเลยนะครับ ขากรรไกรบนขากรรไกรล่างนะครับ ทั้งหมดก็ 8 ตัวนะครับ นั่นก็เรียกว่า All on 4 ซึ่ง มาโลคลินิกเนี่ยแหละที่เป็น original นะครับของ All on 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหมอรากเทียม ผมก็อยากมาดูนะครับว่า คลินิกเขาบอกว่าใหญ่มากนะครับ เป็นตึก เบิ่มเลยนะฮะ อยากมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะฮะ แล้วผมก็มาถึงมาโลคลินิกนะครับ แต่ยังต้องเดินไปอีกนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมก็จะให้ดูป้ายมาโลคลินิกนะครับ เห็นไหมว่าคลินิกอะไร เป็นตึกใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆเลย อ้าว เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่ามาโลคลินิกเป็นอย่างไร ครับ และผมก็มาถึงมาโลคลินิกกันแล้วนะครับ นี่เองมาโลคลินิก เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ ข้างในกันนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ยเดินมาไกลมากครับ มาโลคลินิก ใหญ่มากเลยนะฮะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะฮะโอ้ และนี่ก็เป็นทางเข้ามาโลคลินิกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมมาถึงลิสบอน ผมก็อยากจะเข้ามาดูว่ามาโลคลินิกเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวข้างในเขาคงอาจจะไม่ได้ให้ถ่ายรูป อยากจะเข้าไปดูเฉยๆนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
Do Portugal eu vou Brasil, eu lembro gente, eu lembro cheiro.
ก็ <clears throat> ตอนนี้ผมอยู่ที่มาโลคลินิกนะครับมาโลคลินิก MALO มาโลนะครับ ซึ่งเป็นชื่อของ ดร.เปาโลมาโลนะครับ ก็ มาโลคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกที่ใหญ่มากนะครับ จริงๆไซส์นี่ขนาดเท่ากับโรงพยาบาลเลยนะฮะ ก็มีทำฟันเมื่อกี้นี้ขึ้นไปมาแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่กล้าถ่ายวิดีโอนะฮะ เพราะว่า มันอาจจะมีความเป็นโรงพยาบาล มีคนไข้อะไรเงี้ยนะ ก็เลย ยังไม่กล้าถ่ายวิดีโอนะ แต่บอกเลยว่าใหญ่มากแล้วก็สูงมากๆนะครับ มีประมาณ 10 กว่าชั้นนะฮะ 10 น่าจะ 14-15 ชั้นนะครับ ก็ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดีมาก ก็เดินไปสำรวจชั้นที่มี มีคลินิกนะครับเขาจะเขียนไว้ว่าชั้นที่8นะครับ8 9 10แล้วก็14นะครับ10 14นะครับมีคลินิกก็เดินไปสำรวจนะครับซึ่ง เดินไปได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าข้างในมันเป็นห้อง ตรวจห้องผ่าตัดนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็น คลินิกใหญ่ๆนะฮะก็มีทั้งทั่วไปนะครับทันตกรรมทั่วๆไปนะครับแล้วก็ที่เห็นก็มี ทั่วๆไปเลยนะครับมีไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไปงานเฉพาะทางนะครับแล้วก็มีงาน รากเทียมนะครับที่คิดว่าน่าจะมีรากเทียมด้วยนะครับเพราะว่ามีด็อกเตอร์เดินไปเดินมาแล้วก็ถือMacBook นะครับน่าจะมีการ present อะไรต่างๆนะครับ ก็คิดว่า เป็นคลินิกที่อยากมานะครับแล้วก็คนไข้เยอะนะครับเนี่ยคนไข้เดินลงมาตลอดเลยนะฮะ เดินลงมาตลอดเลยนะ ก็ดีใจนะฮะที่ได้มามาโลคลินิกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทางบริษัทในประเทศไทยก็เคยจัดมามาโลคลินิกแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มานะครับก็เลยมาเองเลยนะฮะก็ เขาคงไม่ได้พาขึ้นไปดู <laughs> เขาไม่มีใครพาขึ้นไปดูนะครับก็อาจจะต้องเป็นรอบต่อๆไปรอบหน้านะครับก็ ของมาโลคลินิกนี่จะดังในเรื่องของ การทำรากเทียมนะครับ All on 4 All on 5 All on 6 นะครับ All on 4 ของ Professor Paulo Malo นะครับเดี๋ยวผมแอบพาไปดูที่ ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวพาไปดูหน้าลิฟต์นะฮะว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ เป็นคลินิกที่สวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะบอกว่า อ่านออกไหมอ่ะ นี่ ซึ่งผมอ่านไม่ออกเลยนะครับ ชั้นอะไรบ้างอะ มันกลับหัวกลับหางไปหมดเลยเนี่ย มีแบงค์ด้วยนะ มีแบงค์ด้วย นี่ชั้น19เนี่ย8 9 10 11นี่เป็นคลินิกนะครับ ก็ชั้น14เป็นห้องอะไรสักอย่างนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาโลคลินิกที่ผมอยากมานะครับก็ได้มาแล้วนะครับก็ดีใจด้วยนะครับกับผมด้วยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยว วันนี้ผมคงจะกลับจากมาโลคลินิกแล้วก็ไปเที่ยวในเมืองต่อนะครับก็พรุ่งนี้ผมคงได้ไปเรียนแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรพิเศษมาฝากก็ จะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ